โอ้เหมือนตัวพี่กำลังจะหดลง โอ้ไปล่าแบบดิจิมอน
ว้า
ตัวเล็กมาก ตัวเล็กมาก หัวสั่นไปหมดแล้ว โอ้ โอ้พุทธภาพเบอร์
พี่แมวพี่แมวพูดมีเงินอยู่ยี่สิบบาทพูดอยากเติม Robux ทำยังไงดี
อืมงั้นเหรอโอเคเดี๋ยวพี่หาให้
อ่ะ ผิดด้าน <laughs> อู้ ร้านที่ว่านั่นก็คือ Tnzshop ยังไงล่ะ เติมขั้นต่ำแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น และแพ็กสุดคุ้มราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แปดร้อย Robux เลยทีเดียว และยังมีบริการอื่นๆอีกด้วยนะ
อ่าขอบคุณครับคนโรคจิตจากเพดาน
ช่วง
ขาย ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่อง Silserker วันนี้อยู่เกม Wacky Wizard จริงๆ เกมนี้มันเป็นเกมที่น้องๆ หลายคนส่งให้พี่ดู มันเป็นเกมที่กาวมาก แล้วก็แบบมันจะเป็นเกมที่ให้เราพวกวัตถุดิบพวกเนี้ยใส่ลงไปในหม้อ ผลลัพธ์ก็จะตามที่เราผสมเข้าไป แล้วก็ทุกคนก็จะลองเอา potion ให้พี่ลองกินดู มา potion สีเขียว หน้าตาไม่น่าไว้ใจ เฮ้ย เดี๋ยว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 เหมือนพี่วิ่งชนใครพี่จะแปลงร่างเป็นคนนั้น ถ้าพี่วิ่งชนถั่ว ไม่นะ พี่ก็ไม่ได้แปลงร่างเป็นถั่ว จะลองตามหาคนคนนั้น ตอนที่เขายังไม่รู้ตัว สวัสดีค่ะนี่พุตตี้เองค่ะ ทำการขโมยร่างมาสำเร็จแล้ว
อี
<laughs> อี โอ้พี่โดนเอาร่างกลับมาแล้ว พุทธ พุทธจะใส่นูขนาดนั้นไม่ได้นะ
ทำลายล้างโลก
<laughs> พุทธพุทธ จะจะใส่นูขนาดนั้นไม่ได้ โอ้โห เครื่องเทศสารพัดของกุ๊กกิ๊กใส่ให้หมดไดนาไมต์ของกุ๊กกิ๊ก เด็กๆเล่นกันกุ๊กกิ๊กมากโอ้หม้อระเบิดใส่สมองด้วยจะได้ฉลาดฉลาดลงไปตูมแล้วตรงนี้มันเป็นอะไรกระทัวนี่เอ๊ะอ๋อนี่มันมีโคลน <laughs> อะไรคือโคลนปูเป็นอุนจิจังเหรอ มีป๊อปมีสมอง popping zombie cloning แค่ชื่อยาก็ชวนน่ากินแล้วแถมสีอยู่เหมือนไอติมวานิลายต่างหาก <laughs> ฉันจะกัดแกให้กลายเป็นซอมบี้ด้วยกัน อันนี้คือน้ำยาของพี่นี่ว่ะทำไมเขาเอามาเต็มเลยเนี่ย อู้ทำไมรู้สึกเหมือนมีแขนที่ร่างกายกำยำแถมอุนจิออกมาเป็นตัวเดียวกันอีกนะฮะ โอ้อันนี้มันต้องอร่อยแน่ๆเลย กินล้างพิษหน่อยดีกว่า ทำไมเหมือนยิ่งกินยิ่ง โอ้ เหลือแต่หน้า บูม เละสงสารตัวละครตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย แล้วอีถั่วอันนี้มันมาทำอะไรเดี๋ยวนี้ เหมือนถ้าพี่ผสมของบางอย่าง มันจะทำให้ เอ๊ะ Giant Iron Potion จริงเหรอ นายเอาน้ำยาดีมาให้เรา นายต้องการอะไร นายอยากหาพวก <laughs> Silserker เขามีแขนที่ strong มากครับ เขาสามารถตัดคลิปได้อย่างรวดเร็วว่องไว คีย์บอร์ดหักได้ เพราะเขามี เอ๊ะ แต่เดี๋ยวมันจะโตไปถึงไหนเลยเนี่ย รู้สึกมันโตขึ้นเรื่อยๆเลย มีคนบอกพี่ซิลลองกินดู จากประสบการณ์พี่นะ น้ำยาขวดสีแดงอะไม่เคยมีขวดไหนปลอดภัยเลย โอ้ นั่นไง ของแท้แน่ ใช่อ่ะ <laughs> ซิลชวนชิม ชิม potion ชาวบ้านเป็นว่าเล่น เมื่อกี้ชื่อ potion มันอะไรนะทำไมมันยาวๆจังเลย สนับสนุนโดยก็อตเลนโอ้ my god แขนพี่ก็อตเรนทำไมพอพี่กินรู้สึกเหมือนพี่กลายเป็นมนุษย์ต่างดาวปลาสลิดที่เป็นแท่งกำลังจะเหี่ยวตาย เหมือนสมองก้อนเดียวทุกอย่างพี่ไปรวมที่หัวไขมันหมดตัวแล้วทะลักออกปากเฮ้ยเดี๋ยวมันออกตัวอะไรออกมาด้วยตัวเล็กๆ <laughs> หนูกลับมาเกินอุ้ยทิ้งก้อนขี้ไว้ด้วยเหมือนอุจิเนี่ยเกมอาร์คเลยต้องกิน nuclear potion เพื่อล้างพิษ อืม ตูม <laughs> เมื่อกี้อะไรนะเหมือนพี่กลายเป็นหนอนไปแวบนึงเอาไปไป ต้องมีแท่งอ่ามีแท่งมีไม้ไผ่อร่อยแบบข้าวหลาม เอ่อใส่สมองไปด้วยอร่อยอร่อยโอ้มันไม่ combo อะไรกันเลยใส่กีบด้วยไหม อุ้ย giraffe neck งั้นเราใส่กีบไปสามอันนะแล้วก็ไม้ไผ่สองอันเราจะได้ triple giraffe neck ยังไงล่ะ มันต้องดูดีแน่ๆเลย ทำไมการที่ giraffe neck แขนมันต้อง strong ด้วยโฮ โฮ โฮ เอิ่มมันมันยิ่งใหญ่ถ้าพี่กินเข้าไปพี่จะใหญ่กว่าเดิมไหมนะ เอ๊ะ <laughs> อืมก็เป็นซอมบี้คอยาวหัวเขียวสามารถกัดให้ผู้คนติดเชื้อระยะไกลได้หน้าตาแบบไม่น่ารักเลยแต่ว่าอ๋อถ้าเรากินพวกตระกูลเบรนเราจะมีสมองใช่ไหมคือตอนนี้พี่เหมือนเป็นแบบมนุษย์ที่มีเนื้องอกออกมา
พี่ซิวผมว่าโคกเขาไม่ได้จอย
มีโค้กด้วยอ่ะเอาโค้กมากินล้างคอสิ
ไม่พี่ไม่ซิวมานี่มานี่
โอ้มีคนกินเข้าไปแล้วขายาวเอ๊ะไอขวดสีฟ้านี่ของใครทำไมเหมือนรายการซิลชวนชิมเคยเอา
พี่ซิว
potion อะไรมาพี่กินหมดโอ้เท่จังเลยพี่ชอบอันนี้พี่รู้สึกเหมือนพี่มีกระโปรงสยายพี่สามารถวิ่งได้รวดเร็วมากเพราะพี่มีขามากมาย spinning ปลาหมึก <laughs> มี
ท่านตาผลจากการทดลองทุกอย่างไปผสมกับระเบิดนี่คือสิ่งที่ผมได้มาคืออะไรก็ไม่รู้
เจ้า ได้เลยพุโต้พี่ต้องคืนร่างก่อนกินไหมแต่พี่ชอบร่างนี้พี่ขอกินในร่างนี้นะอร่อยแน่ๆเลยอ่ะอืม
ไปนะ รสเบอรี่ อิ่ม
พุทธ
เอ้ดู
<laughs> ทำไมพี่ โว้ดาวหาง <laughs> พุทธทำอะไรลงไปเนี่ยมันสุดยอดมากๆเลย
พูดไม่รู้
เฮนูเข้ามาหน่อยสิ
อ้า
จะพาไปดูของดี
วันนี้พี่หนักหัวมากๆเลยหัวพี่มันยาวจนพี่ต้องกินเข้าไปเพิ่มเพื่อเพิ่มความยาวของคอ โอ้ย คอพี่ยาวจนพี่บักติดพื้นดินไปแล้ว
พี่ซิลผมมีโค้กล้างคอให้พี่ด้วยมานี่สิมาล้างต้นไม้นี่มา
ได้เลยเงียบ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 
อ้าวนั่นไม่ใช่โค้กผมพี่
มันหดขยายสลับกันและระเบิด
อันนี้โค้ก
หนารักจังเลย
skinny ตัวต้องบางแน่ๆเลย
ท่านตาบอกว่าท่านตากินเยอะขนาดนี้ท่านตาจะอ้วนนะ
<laughs> อืมไม่อ้วนหรอกตัวดีตัวผอมเพรียวขนาดเนี้ย
ต้อง ต้องเผาผลาญไขมันด้วยสิ่งนี้
พร้อม ได้เลย
ลดความอ้วน
ขวดสีแดงอีกแล้ว Epic Potion
อร่อยรสสตรอเบอรี่
โอ้เหมือนตัวพี่กำลังจะหดลงโอ้ไปล่าแบบดิจิมอนตัวเล็กมากตัวเล็กมากหัวสั่นไปหมดแล้วโอ้
ว้าว โอ้ ไม่
โอ้พุทธภาพเบอร์ พ่อเบลอไปแล้ว
เที่ยวเลยเป็นไงยาต้องยาลดความ
พี่ชอบยานี้จังเลยอ่ะ ยาที่พูดให้มันดีมากขอกินอีกรอบได้ไหม
ได้เลย อยู่นี่
เชลชวนชิวพุทธพุทธทำแจกใจทุกคนกินได้ไหม
ได้เลย
Drink together ดีมากพุทธทำน้ำยาแจกจ่ายนะ
<laughs>
อ้าวเขากินเข้าไปแล้ว คนนั้นกินเข้าไปแล้ว
โอ้ย
ไม่นะเขากินเขากำลังจะหุดเขาไปแล้ว ปิ้ว
โอเคชนแก้วพี่ชนแก้ว
Red potion is good
น้ำมะเขือเทศ
มา
Try three two one
อร่อย
โอ้โหแล้วตัวเยอะกลายเป็นก้อน พี่ตัวเล็กลงแล้วพี่ตัวเล็กลงแล้ว
ลาก่อนอู้
อย่าเบ่งพลังปี
ด้วย อุ้ย
ภาพมันเบลอเลยเธอไม่ชัดเจนพี่ว่าที่พุทธทำอ่ะมันเป็น fairy ถ้าพี่เติมนกเข้าไปมันจะ combo ไหมเป็น levitate เอ๊ะลอยได้แล้วก็มีถั่ว
พี่ออกมาเป็นหูตัวเอง
หูด้วยเหรอหูด้วยก็ได้โอ้ออกข้างเหรอถ้าพี่ใช้หู กับปลาอย่าบังหม้อสิจ๊ะอะไรคือ crazy size crazy คือตัวใหญ่มากๆ crazy size โอ้ชื่ออย่างยาวเลย อืมอร่อยสรุปมันจะตัวเล็กหรือมันจะตัวใหญ่โอ้โอ้โอ้ <laughs> นี่เขาไม่ยอมเปลี่ยนสีกางเกงให้พี่เนี่ยอ่ะ โอ้อะไรเนี่ยน้ำยา speedy potion เนี่ยพี่สามารถหนีทุกคนได้ในเวลารวดเร็วยา ดีจังเลยพี่ชอบน้ำยานี้ กลมกลืนไม่มีใครเห็น Silserker รสช็อกโกแลต ที่ว่าเกมนี้มันเป็นเกมแบ่งปันน้ำยานะทุกคนตัวหายไปเลย พี่ตายเลยเหรอ คือถ้าเราใส่ไดนาไมต์มันก็เป็นระเบิดสินะ อู้ ดอกไม้ไฟ ยิงดอกไม้ไฟได้เปล่า ทำไมบนหลังมันร้อนๆ
ลองกระโดดดูสักครั้งสิ
โอ้มันไม่ให้ดอกไม้ไฟพี่นี่แหละดอกไม้ไฟโอ้ ไม่ได้ยิงดอกไม้ไฟออกมาได้อย่างใด เฮ้ยมีน้ำยาตดด้วยเหรอพี่เห็นมีคำว่าฟาดด้วย <laughs> ได้ดังปูดโฮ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 สั่นเป็นเจ้าเข้าเลยใจเย็นๆใจเย็นๆแล้วทำไมชอบเอา explosive potion มาพี่อ่านออกนะเฟย แล้ว
เอ้ยนี่
มัน ตดกันจังเลยพี่ว่าพริกมันเป็นอะไรที่ดีมากเลย
แองแมสเหรอ
พริก พริกปลาได้ปลาราดพริกใส่นกนกราดพริก
มันโยนยางผมเข้ามาข้างในได้ไหมเนี่ย
สวิม อู้ คือ น้ำยาอะไรไม่รู้แต่มันต้องดูดีแน่ๆเลย บัม นักใครมันทิ้งถั่วไว้ เมนี่ถั่ว beanie potion ก็คือถ้าเราเกิดจากการใส่ถั่วลงไปสินะอ๋อนี่ไง beanie potion ก็คือกินแล้วเราจะผลิตถั่วเรื่อยๆเลย ไม่ใช่สิเรากลายเป็นถั่วไปเลยแต่หากล่ะเป็นถั่วที่หน้าตาเหมือน Silserker เฮ้ยแต่มันก็ไปเร็วดีอยู่เหมือนกันนะพุโตหายไปไหนแล้ว
ไม่มีใคร ไม่มีใครเห็นผม
<laughs> ก็ โอเคพุโต
คือแอนแมน น่ารักเลย
เอ็นแมน โอ้ นี่มันยอดเยี่ยมไปเลยซาร่า
ว้าว
นวัตกรรมที่ทุกคนควรมี อุ้ย
หนวดเขา
พี่อุนจิออกมาเป็นตัวเองอีกตัวหนึ่ง
สุดเท่ อี
อู้มันออกไปตัวแล้วพุทธพี่ว่าเลยทิ้งล่างไปเลยเลย Silserker Special Potion เอ่อเอาอะไรบ้างนะพุทธ
ใส่ fairy เข้าไป
ฟารี่อ่า
แหละแล้วก็กิ้งก่า หรือตัวอะไรก็ไม่รู้
กิ้งก่า อ่า
แล้วก็นก แล้วก็ลองชิมดู
มันเป็นยาตัวจิ๋วแน่ๆเลย
ใช่
เล็กเล็กมากเล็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 กไปเรื่อยๆ เล็กเตี้ยกว่าโต๊ะแล้วและ และลอยโอ้ <laughs> พุทธ นี่ปัญญาที่พุทธทำให้พี่กินนี่หว่า ทุกคนจงลองชิม Silserker Special Potion <laughs> ลองซิ Silserker Special Potion เลยนะ <laughs> กินเข้าไปดีมากกินเข้าไปอย่างนั้นแหละพวกแกจะได้ตัวเป็นหนอน พอตัวเป็นหนอนแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยไงล่ะ อร่อย <laughs> กินแล้วจะขี้เกียจตัวเป็นหนอนนะทุกคน นี่แหละ Silserker และท่าเดินสุดเท่ของเขาด้วย เราต้องเผยแพร่ลัทธิหนอนให้ทุกคนรู้จัก เอาไป เออนั่นแหละตดกันใหญ่เลยชอบมาก <laughs> พูดพูด <laughs>
เป็นอะไรบินได้เมื่อกี้เท่เลย
โอ้โอ้โอ้สมาคมขี้เกียจตัวเป็นหนอนก็คลิป Wacky Wizards นี้ก็ขอจบลงไว้ในเพียงเท่านี้ใครอยากลองชิม Silserker Special Potion ก็สามารถจอยพี่เข้ามาในเซิร์ฟหลักได้ถ้าเห็นพี่เล่นนะนะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กดแชร์กด sub ให้เสมอมาแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายโหคนนี้กำลังจะลองกินกินสิกินกินกินเราจะได้เป็นหนอนเหมือนกัน
ซิลมาดิ มาดิพี่ซิล
<laughs> เย้